โอเคみんなสวัสดีครับ วันนี้นะแนะนำตกปลาญี่ปุ่นแบบง่ายที่สุดง่ายสุดเลยแต่ว่า อันตรายสุด ไปดูกัน คาซาโก ครับปอ เอาเนี่ย 危ないよみんな เคยบอกนะว่าตกปลาจริงง่ายที่สุดในญี่ปุ่นนะเอาขั้นไหนออกอุ้ย ยัดท่า คาซาโก อุ้ยจะมา คุณรู้จักใช่ไหมอันนี้คือเห็นเวลาท่องเที่ยวญี่ปุ่นนะเห็นไหมครับอันนี้คนญี่ปุ่นเรียกว่า เทโทราพอตนะครับเทโทราพอตเพราะว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมี เครื่องแรงนะครับไม่เหมือนเมืองไทยที่แบบชิลๆสบายๆนะฮะเนาะญี่ปุ่นก็เครื่องแรงก็เลยอันนี้สำหรับทำให้ป้องกันนะจาก ดอนเครื่องแรงนะครับเวว่าแรงๆอ่ะเนาะมันจะดอนขุดดินเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วก็บางทีมีสึนามิอะไรเนี่ยครับเขาก็ทำให้เบาร้อนนะก็สัญลักษณ์ประเทศญี่ปุ่นเขาว่าได้นะครับเทโทราพอตนะครับแต่ว่า สำหรับผมนะนักตกปลานะนี่คือ บ้านของป่า จริงวันนี้นะผมจะให้คุณดูนะอาจจะสไตล์ที่ไม่มีในเมืองไทยเรียกว่าอานาซูรินะครับง่ายสุดเลยแต่ว่าอันตรายมาก อย่าตามผมนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะอันตรายมากโอเคป่ะ โอ้โหโอ้ยอันตรายอ่ะวันนี้เครื่องแรงจัง โอ้โห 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 แรง ว้าโอ้โหยอมเลย เลย โอ้ย อันนี้แหละวันนี้นะเราใช้เหยื่ออะไรเหยื่อนี้แหละ เนี่ยเห็นไหมครับหอยโทโคบุชิเนี่ย หอยนะครับอันนี้ ไม่อยากเปียกโอ้โห ดรายบ้าแบบเนี้ย เออชัว เฮ้ยอันนี้เป็นเหยื่อได้เลย นะเหยื่อนะ มีหลายที่เลยหอยโอ้ยอยากเปียก เฮ้ย เนี่ยอันนี้ใช้ได้ เนี่ย อันนี้เป็นเหยื่อได้เลยนะครับ นะ เอ้ยชอบ นี่ก็ได้ฮะไอ้ อุ้ย เครื่องแรงงานอะไร อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นผู้ อู้ ใจเย็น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 จะถอด ว่าอะไรเห็นไหมฮะ ครับแล้วก็แกะข้างในอย่างนี้แหละ โอเคใช่อันนี้แหละ นะเป็นเหยื่อ ปลาชอบครับ แล้วอุปกรณ์ที่วันนี้ใช้นะครับแค่ คัมเบ็ดนะครับนะ แล้วก็แค่นี้นะครับคนญี่ปุ่นเรียกว่าบูราคุรินะครับ แค่ตัวนี้นะเวทน้ำหนักเวทนะ แล้วก็มีฟุกตัวนี้แค่นี้เอง ง่ายมากเลยนะ มีตาบ้างไม่มีตาบ้างแล้วแต่ครับแต่ว่าสีแดงๆนะเขาก็จะแบบ สนใจมาหาเลยนะครับแค่นี้เองนะง่ายจัง หอยได้แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็หอยที่เมื่อกี้โทโกบุชินะได้แล้ว อันนี้ แค่นี้ครับง่ายมากครับง่ายมาก นะโอเคลองดู ฟู ว้าว เวลามาแบบนี้นะต้องใส่รองเท้าดีๆ รองเท้าที่แบบนะ เรื่องยาก สาม ปึ๊บปึ๊บชัว อุ้ยเว้ย ว้าว โอ้ โห จะได้เหรอ โอ้ย น้ำท่วมมากเลยนะ พอก่อน โอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ อุ้ย น่ากลัวจังやっぱちょっおいよおいよ危ねえ。よし。よし。おお。おお。おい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 、危ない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 。เจอแล้ว โอเค เจอเยอะแล้ว 危ない。よし。よいしょ。うわあ。これ。よいしょ。ああ。オッケー。よいしょ。おーいおーい。オッケー。よいしょ。เรียกมาเลย โอ้ย โอ้ยชอโอ้ย โอ้ย เห็นนะแล้วก็มีรูแบบนี้ใช่ไหมฮะรู อานะนะภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอานะ ลองดูว่ายังไง โอ้มาแล้ว โอ้มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หลุดโอ้ยหลุดโอ้ย เหยื่อไปแล้ว ลองดูซิว่ายังไง อากาศดี เข้ามาแล้ว ตัวเล็กเหรอ ตัวเล็กอะ โอ้ย โอ้ยไปเร็ว โหกินเก่งนะ มา โอ้ โอ้ โอ้ย มาเลย โช คาซาโก ฮู้ ฮู้ ในที่สุด คาซาโก ครับผม เนี่ยตัวคาซาโกครับอันนี้นะ ปลาไฮโซนะเพราะว่าชาวประมงนะตกยากเพราะว่าอยู่ที่ติดหินแบบเนี้ย ชาวประมงจับยากนะตัวหนึ่งประมาณใช้ ประมาณนี้นะก็500ก็100กว่าบาท150 บาทอะไรเนี้ยแหละฮะเนาะ ถ้าคุณเข้าไปในร้านซูชินะทำเป็นซาชิมิตัวใหญ่กว่านี้หน่อยนะก็ราคาแบบ500 บาท ได้แล้วครับแต่ต้องระวังตัวนี้มี ตัวนี้นะมีพิษนะฮะข้างบนนะตัวนี้นะ แต่ว่า ไม่ใช่พิษแบบ ปลากระเป้าอะครับ กินได้นะกินได้แต่ว่าถ้า งิ้วอะ เสียบตัวนี้นะมันเจ็บแค่นั้นเองครับ ไม่ได้อันตรายขนาดนั้น อันนี้ก็ทู ต่อไปนะ เหยื่อซื้อจากเซเว่นปลาหมึกซาชิมิ ก็ได้มั้งปลาหมึกอะใครๆก็ไม่มีใครไม่ชอบหรอก เดี๋ยวนี้นะไม่ต้องไป ร้านตกปลาหรอก เพราะว่ามีเซเว่นก็น่าอร่อยเยอะ ร้านสะดวกซื้อทั่วไปแหละน่าอร่อยเยอะมากประมาณนี้ได้ไหมโหยน่ากินนะโห สามปลาหมึกไปเลย กินไปแล้ว เขาเลยชอบปลาหมึกแหละ อุช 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 โอ้ยโอ้ยชุบ โอ้ยโย โย ปลาหมึกก็ได้ มีพิษอยู่ตอนนี้นะ ระวังด้วยนะครับโอ เค โอ้ยคือเหยื่อที่แล้วอันนี้นะเห็นไหมครับ อันนี้เรียกว่า คาเมโนเตะนะครับ เตะเตะคือเตะ คาเมก็คือเตานั่นแหละเหมือนเตามือเตาไหม อันนี้ ตอนที่ไป ที่ไหนนะสเปนเหรอเขาก็กินกันนะคนญี่ปุ่นก็กินบ้านนะครับแต่อันเนี้ยปลาชอบครับ เดี๋ยวจับให้ดู นั่นแหละ โอเคได้แล้ว คาเมโนเตะนะฮะ เอาข้างในออกอุ้ยเปียก เอาข้างในออก อันนี้แหละ อันนี้ถือว่าสัตว์นะ สัตว์เหมือน ปูชนิดหนึ่งอ่ะฮะเดี๋ยวลองอันนี้ดู อันเนี้ยเขาชอบกินนะปลา เห็นนะ เขาชอบกินแหละ จะลองดู ปุ๊บ ปุ๊บ มาแล้ว ว้าว ตัวเล็ก ขอบคุณครับบ๊ายบายโตไวๆนะโตไวๆ โอ้ยชอบ ตอนนี้ก็อร่อยครับเตรียมตัวเล็กนะ ปล่อยไป บ๊ายบาย คุณชอบกินหอยเนาะ ดี โอ้ ปลากระเป้า <laughs> โอ้ยคุณมาผมกินไม่เป็น เพราะว่าแหละความทรงจำสมัยเด็กๆนะ ผมเคย ตกปลา กับพ่อนะ กินอันเนี้ยอะไรรู้ไหมฮะ ซอสเซจนะฮะซอสเซจก็คือเขาทำด้วยปลานั่นแหละปลาเนาะ ตอนเด็กๆอะผมหิวใช่ไหมตกปลากับพ่อก็กินแล้วก็ มันที่เบื่อแล้ว ซอสเซจอันนี้มัน เนาะทำเป็นเหยื่อ ได้นะเมื่อก่อนนะแต่น้ำปลาอะไรนะปลาเทราแหละพ่อเลยอยากลองดูว่า ปลาทะเลนะ ก็กินโซเซจสิคิดว่านะ พอดีผม เอามาของลูก <laughs> นิสัยไม่ดี ลองดูว่า แบบนี้ใช้ได้ปะ นั่นแหละ อันนี้มันทำมาจากปลาไง เอามาอันเนี้ยเคยเห็นไหมกินได้ อร่อย ลองดูว่าอันเนี้ย ทำเป็นเหยื่อได้ไหมอันเนี้ยอยากลองดู อันนี้ใช่ไหม ใหญ่ไป ประมาณนี้สัก แค่นี้ก่อน นะ Let's go. <laughs> Sausage sausage นะของเด็ก กินใช่สิใช่กินสิ ลองดู โอ้ยยังไงดี ว้า อุ้ยชู That's shot. 危ねえ。危ねえ。危ないよみんな。เคยบอกนะว่าตกปลาจริงง่ายที่สุดในญี่ปุ่นนะ โอ้ยเอาอย่างนี้นะ โอเค โอ้ยหลุด อุ๊บมาแล้ว อุ้ย ใหญ่อุ๊บ อุ๊บ มาจิか来たอุ๊บ โอ้ยใหญ่นะ อุ๊บ โอ้ย ได้เลย เออ เย้ やったーカサゴーช่องก็ได้นะ เหนื่อยนะ โอ้ย ทำไมคุณอยู่แบบนี้ลำบากลำบากอ่ะเออ よしすごい กลับไม่ได้ เอาเลย ช่วยด้วยดู ขยับไม่ได้ ค่อยๆไป ค่อยๆไป โอ้ยอันตรายจริงๆโอ้ยอย่าไปกางแขนหลุด สิ จุด อาบุเน่ อันตรายนะ คุณน่ะเขาจะชอบตกปลาแต่อย่ามานะ อันตรายมาก อุ้ย แค่ให้ดูแล้วกันนะ สบายใจ เดี๋ยว มาสิ 冷たいมือถือ ว้าเปียกหมดเลย ว้า 冷たいผมว่า วันนี้น้ำแรงไปหน่อยครับดีกว่าครับ <coughs> เปียกหมดเลย สุดๆ ได้ปลาหลายตัวแล้วครับ ในที่สุดเขาก็กินเยอะเนาะ จริงๆเยอะไม่ต้องเอามาแล้วล่ะที่ทะเลก็เราสามารถเก็บได้ หอยนะแล้วก็มี คาเมโนเตะนะ แล้วก็มีปูเล็กๆนะสามารถใช้ได้เลยนะ แต่ว่า ตกปลาง่าย อุปกรณ์ง่ายครับง่ายมากเลย แต่อันตรายที่สุด ตกปลาที่อันตรายที่สุดนะครับคุณนะ ผมก็วันนี้ให้เห็นวัฒนธรรมตกปลาแบบชาวบ้านนะ ก็คุณก็ ดูอย่างเดียว อย่าทำนะครับอันตราย เหนื่อย กินข้าวดีกว่า กลับมาแล้วที่บ้าน คือ เหงื่อเต็มแล้วก็ ผมอะคิดมากกว่าที่เครื่องใหญ่มากครับ อันตรายมากเลยนะ จนกว่าได้ตัวนี้นะตัวคาซาโกะนี่แหละ ภาษาอังกฤษเรียกว่า scorpion fish นะ いただきますโหยทำดีมากเลยอะใครทำอะ ฮิโรซันทำค่ะอันนี้คือซาชิมินะคาซาโกะ ซาชิมิคาซาโกะนะいただきますโอ้ เมื่อกี้ผม น้ำร้อนนะ ราดนิดนึงนะฮะทำให้กลิ้งออกแล้วก็กินง่ายขึ้นนะครับนะ สบาย กรุบกรุบอ่ะ เนื้อหวานนะ いただきますอยากทำซูชินะเนี่ยอันนี้อร่อยมาก เข้ากับ นะเครื่องดื่มนะ อันนี้คือปลาที่ไม่มีขายในตลาดแล้วแหละไม่ค่อยมีอะครับนอกจากชาวบ้านนะซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆอะเพราะว่าชาวประมงอะนะเรือใหญ่อะมันไม่สามารถจับได้อะตัวนี้นะอยู่ที่แบบ ก้อนหินอะติดก้อนหินนะ scorpion fish อะ ก็เลยรสชาติดีด้วยแล้วก็อร่อยด้วยแหละก็เลย สำหรับนักตกปลานะสำหรับชาวบ้านนี่แหละได้ไปเนี่ยโอ้ดีใจมากโอ้ อร่อยมากแล้วก็อันนี้คือ คาราเกะนะฮะเนาะ กินได้ทั้งตัวนะเพราะว่าผมทอดสองรอบแหละ กินอันนี้แล้วกันนะ อุ้ยเจ้าいただきますอันนี้อร่อยอยู่แล้ว น้ำถ้าคุณกินที่ ร้านอาหารนะ ราคาแบบ 2,000 เยน 3,000 เยนได้ด้วยนะครับ อืม เนื้อดีมากเลยอ่ะตัวเล็กแต่เนื้อเยอะนะเนื้อเยอะเลยเนี่ย ขอบขอบอะ ทอดกำลังดี すごいなซาชิมิของคาซาโกะเนี่ยโอ้โห อันเนี้ยอร่อยมากเลย เนื้อ เนื้อดีมากเลยครับแล้วก็ไม่ขาวเลย หอม สุดยอด เพื่อรสชาติเนี่ยนะผมก็ เต็มเสี่ยงชีวิตยอมเสียชีวิตเลยวันนี้ผมก็ อันตรายครับคุณอย่าตามนะอันนี้คือแค่คุณดูในรายการก็พอแล้วล่ะนะผมชาวบ้านที่ อาจจะชิงนะก็แต่ก็อันตรายนะผมก็ต้องระวังมากแหละ เวลาคนที่จะมาตาแดผมก็บอก พ่อแม่นะวันนี้ผมอยู่ตอนนี้นะเผื่อไว้ ผมทำอย่างนี้ละนะก็ ต่อไป เผื่อรสชาตินี่นะอาจจะอันตรายกว่านี้ก็ได้นะครับ ฝากติดตามต่อไป วันนี้แค่นี้แหละ บ๊ายบาย คาซาโกะอร่อยมาก ถ้าคุณเจอนะใน เรียวคานหรือว่าร้านอาหารนะกินเลยนะ ผมแนะนำละ บ๊ายบายครับ
足元は海、頭の中は魚。危ないと分かっていても止められない。これが男の夢。女心なんて男には一生わからない。でもこんな馬鹿げた男の夢だって女性には絶対想像できない。 <laughs> ヒロ。
เดี๋ยวนะคุณลงกลับไปเมื่อกี้ผมบอกว่า ยอมเสียชีวิตเหรอ เสียชีวิตไม่ได้นะครับ ยอมเสี่ยงชีวิต ยอมเสี่ยงชีวิตเต็มเสี่ยงชีวิต นะครับนะเสียชีวิตไม่ได้ฮะเอาใหม่เลย